หลายฝ่ายบางพวกอาจจะมองว่านี่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อแสดงเจตจำนงอันบริสุทธิ์ แต่ทว่าประชาชนกลุ่มหนึ่งกลับมองว่านี่แหละคือจังหวะที่จะประกาศจุดยืนเพื่อให้ชาวโลกได้รับรู้เรื่องราวอันมืดดำของประเทศเรา ฉะนั้นแล้วสังคมจึงได้เห็นการเคลื่อนไหวของภาคประชาชนหลากหลายกลุ่มระหว่างการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปค สองพันยี่สิบสอง หัวเชื้อหลักมาจากเครือข่ายประชาชนราษฎรหยุดเอเปค สองพันยี่สิบสอง นำโดยภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลหรือน้องมาย จตุพัฒน์บุญพัฒน์รักษาหรือไผ่ดาวดิน และแนวร่วมสำคัญอย่างกลุ่มทะลุฟ้า ประกาศจัดกิจกรรมคู่ขนานจากกลุ่มต่างๆของประชาชนและชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ช่วง แปด ปีที่ผ่านมา อาทิคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชน สมัชชาคนจน พีมูฟ เครือข่ายสลัมสี่ภาคและอื่นๆ ภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลหรือน้องมายระบุว่าการที่รัฐบาลจะใช้ความรุนแรงจะใช้กระสุนยางหรืออะไรใดๆก็ตามสลายการชุมนุม คิดว่าคงเกินเหตุและขายขี้หน้ารัฐบาลมากเกินไปในเวทีต่างชาติเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังมีเวทีผู้นำจากต่างชาติอยู่ตรงนั้น คิดว่ารัฐบาลคงไม่กล้าทำอะไรนอกเหนือไปจากการกั้นพื้นที่ อย่างไรสุดท้ายก็แล้วแต่ไม่ว่าจะถูกสลายหรือไม่ถูกสลายอย่างไร สารที่สื่อสารออกไปก็คงชัดเจน ส่วนอีกกลุ่มคือกลุ่มนักศึกษาประชาชนนักกิจกรรมและเครือข่ายกว่า สิบ กลุ่ม อาทิ V Volunteer หรือ Vivo กลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย สหภาพคนทำงาน คณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน กลุ่มศาลายาเพื่อประชาธิปไตย เครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน เป็นต้น ประกาศนัดหมายจัดกิจกรรม What Happened in Thailand นำขบวนจากแยกอโศกมนตรีเขตคลองเตยกรุงเทพไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพื่อยื่นหนังสือถึงมือผู้นำเขตเศรษฐกิจ ขณะฝ่ายภาครัฐนำโดยบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรในฐานะประธานกองอำนวยการร่วมรักษาความปลอดภัย ประกาศสุดกร้าวกำชับเข้มเจ้าหน้าที่เข้มพวกมาป่วนการประชุม ยืนยันการชุมนุมเป็นสิทธิที่ทำได้ แต่ต้องไม่กระทบต่อความมั่นคง ความปลอดภัยสาธารณะและสิทธิผู้อื่น หากมีข้อเรียกร้องให้ยื่นหนังสือตามที่กระทรวงการต่างประเทศจัดเตรียมไว้ให้ โดยจะไม่ยอมให้ใครมาสร้างความเสียหายให้กับประเทศเด็ดขาดหากฝ่าฝืนให้ดำเนินการตามยุทธวิธี ให้ลงโทษตามกฎหมายขั้นเด็ดขาด ซึ่งกรณีการจัดมวลชนเคลื่อนไหวเพื่อหวังถล่มรัฐบาลท่ามกลางแขกบ้านแขกเมืองนั้นในอดีตเคยมีปรากฏการณ์นี้มาแล้วในสมัยรัฐบาลนายกอภิสิทธิ์เมื่อแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.หรือที่เรียกกันว่าคนเสื้อแดงนำมวลชนบุกล้มการประชุมอาเซียนที่โรงแรมรอยัลคลิฟบีชรีสอร์ทเมืองพัทยาวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ต่อมามีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่เมืองพัทยาและจังหวัดชลบุรีอีกด้วย หลังสถานการณ์สงบลงมีการต่อสู้กันถึงสามศาลจนในที่สุดวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือ สิบ ปีต่อมาศาลฎีกาพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ลงโทษจำคุกแกนนำนปช.รวม สิบสอง คนล้มการประชุมอาเซียนพัทยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยไม่รอลงอาญา และให้ออกหมายจับจำเลยที่ไม่มาศาล สิบเอ็ด คนโดยมีแกนนำเสื้อแดงคนดังๆที่ต้องมรสุมลูกนี้อย่างเช่นนายอริสมันพงษ์เรืองรองนายนิสิตสินธุไพร นายวรชัยเหมะ นายพายัพปั้นเกตพันตำรวจโทไวยพจน์อาภรณ์รัตน์เป็นต้น อย่างไรก็ตามวันนี้บริบททางการเมืองผันแปรไป การเผชิญหน้าระหว่างรัฐกับม็อบต้องมีอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าความรุนแรงน่าจะอยู่ในระดับที่ไม่เกินขีดสามัญสำนึกจนเกินไป สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังคือมือที่สามอาจจะฉวยโอกาสสร้างสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันสุดท้ายแล้วประเทศชาติก็จะเสียหายในที่สุด